ผัวก็หล่อ
เออมึงไปทางนั้นเลย
อา <chuckles>
ซับรับเข้าใจกันหมด
น้ำตาจะร่วง
อยู่ ๆ เราก็ได้ซีน
เครื่องแกงนะฉันตำกินร้อย
โอ
อา
วา
้ย
Number one
มันเขาเรียกว่าอะไรนะเขียวๆเนี่ยเขาเรียกว่าเม็ดอะไรนะคุณคุณ
Macadamia
บรอกโคลี
เดี๋ยว
<laughs> เธอทำไมเธอไม่รู้มุมกล้องฉันล่ะ
ได้ <laughs>
BoyNana On Air รายการเรานี่อยากทำอะไรทำอยากเชิญใครมา
ทำอยากเปิดตอนไหน เปิด
เชิญอยากเปิดตอนไหนเปิดแขกรับเชิญอยากเดินเข้ามามา
ได้เพ นี่เดินแล้วเห็นยัง
เอา
เห็นยังเปิด
ยังเหรอ?
on air เปิด on air ก่อนเปิด on air
เอาเอาเปิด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 
มาเลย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 
on air จ้า โอ
เอ้ออันนี้เปิดเปิดแบบใหม่ เปิดแบบใหม่ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกับน้องเนยเห็นแล้วเป็นน้องเนยใช่ไหมก่อนที่จะไปคุยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้แม่ด้วยนะคะ
โอเค
อันนี้เดินถูกหรือเดินผิดนะ ตกลงผิด
แล้วแต่เลย
อะไรนะ แล้วแต่
แล้วแต่เลย
<chuckles>
นี่ต้องบอกว่าเป็นแขกรับเชิญที่เรารอคอยมานานมากคือก่อนหน้านี้พี่
อืม ใช่
โหน
บอยพี่นานาเนี่ยทำรายการ BoyNana พารีวิวซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราจะคัดสรรแขกรับเชิญที่เป็นคนใต้โดยเฉพาะแล้วมาทำ
อืม ใช่ใช่
อา
แบบภารกิจที่มันเป็นแบบต้องพูดภาษาใต้แล้วไปอ่านคอมเมนต์น่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยากให้ใครมารู้ไหม
น้องเนย
น้องเนยโชติกา
ไอ้ยา
ใช
แต่ตอนนั้น่บุญเราไม่ถึงไงเนยเขาไม่ว่างคิวเขาเยอะ
เออไม่เขาก็ว่างเขาได้
เขาตอนนั้นก็คือเขาตอนยังจังหวะไม่ลงกัน
ใช
อาจังหวะไม่ตรง แต่อันเนี้ย
่
เออ
คือมาปุ๊บทันที
เออ เห็นไหมล่ะอันนี้สาวสงขลา
อืมนุ่มจะหน้า
พัทลุง
อ
เอาปัดลูกอายุเค
อ้าวพัทลุง
่า
เคกันพืช
โยเก๋ๆ
เอ
กันที่
นะอย่าร้อย
ออ่ะเล่าก่อนให้น้องอัปเดตนิดนึงว่าตอนนี้น้องทำอะไรยังไงอยู่บ้าง
ขึ้นเลย ค่ะ เป็นแม่
ลูกสอง
ลูกสอง
อยู่ล้อลูกบ่าวก็อยู่ล้ออยู่เช้าอยู่ช่วยกัน
เออ
ผัวก็หล่อ
เออมึงไปทางนั้นเลย
อา <chuckles> หวาแล้วนี่นะ
ก็คือตอนนี้เป็นแม่ full time แหละตอนนี้ ดูแลน้อง
ฟูลค่ะ
อืม
อือฮึ
เอ่อ ดูแลน้อง แล้วก็ทำงานด้วย ขายคงขายของใด
อืม
ๆไป
อือฮึ ว่าเนยนี่คือเป็นแบบไอดอลของอีกหลายๆคน แต่ยังไม่เข้าเรื่องธุรกิจเข้าเรื่องผัวก่อนไหม
จริง ถูก ถูกต้องพอฉันรออยู่นี่ฉันนั่งเกรงอยู่เนี่ยฉันต้องถามก่อนเลย
เขาไปเจอกันยังไงอะไรอย่างนี้เออ
ใช่อยากรู้คือนางอาจจะแบบตอบมาหลายรายการแล้วนะฮะแต่ฉันอยากจะรู้ว่าแบบเออนะคนตรงนั้นนางฮอตมากสวยมากท็อปมากก็เรียกได้ว่า
อืม
ไม่ตอนเจอกันน่ะ
แบบ
ไม่ท็อปไม่อะไร ไม่มีใครรู้จัก เขาเองก็ไม่รู้จักเรา
อ๋อจริงเหรอ
เดี๋ยวนะอาไม่รู้จักเรา
จริง ไม่รู้จัก คือตอนนั้นน่ะ เขาไม่ได้ดูทีวีค่ะ
อืม
แล้วได้มาเจอกันได้ยังไงคะ
เป็นเพื่อนเปิดร้าน และเป็นเพื่อนของเพื่อน อะไรอย่างงี้ อีกทีหนึ่งก็จะเป็นฟีลนั้น
เออ
แต่เขาไม่รู้นะ
อืม
คุยกันแบบไม่ได้รู้จักกันเลย
เจอกันแล้วก็รู้จักกัน
ก็ได้เริ่มตรงนั้น
ก็ได้เริ่มตรงนั้นค่ะ
แล้วก็เริ่มคบกันมาตั้งแต่วินาทีนั้นแล้วก็ยาวเรื่อยมาเลยใช่ไหม
ยาวเลย ยาวเลย
อ๋อเธอใช้ชีวิตแบบไม่เปลืองเลยเนาะ
ไม่เรียกว่าถ้าให้บอยพูดบอยจะพูดไม่คุ้ม
ไม่คุ้มนะ
เออไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม
ไม่แต่ตอนนั้นคงเจอแล้วคือคลิกใช่ไหม
อ่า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 
รู้สึกว่าเข้ากัน
ใช่ รู้สึกว่าคลิกค่ะ รู้สึกว่า
โอเค
อืม
มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบ คือไม่เหมือนที่เห็นน่ะ นางจะดูทรงเหมือนแบด ๆ หน่อย ดูเหมือนไม่ ไม่น่ารัก แต่จริง ๆ แบบเป็นคนจิตใจดี เป็นคนใจเย็น
อื
อะไรอย่างเงี้ยแม่
ม
แบบสวนกระแสนิดหนึ่ง
มีจุดไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมีไปต่อด้วยกันไม่ได้มีไหมมีทะเลาะกันไหม
โอ้คิดนานมากเลยอ่ะแก
จุดไปต่อ
แสดงว่าเขาไม่มี
แสดงว่าไม่มีอย่างเงี้ยคิด
ไม่มีอะ
ทำไมบ้านฉันมันตอบมาทุกวัน
ไม่ออกอย่างเงี้ย
<chuckles>
ไม่หรอก เขาเป็นคนที่พร้อม ไม่พร้อมจะทะเลาะกับเราด้วยแหละ มันต้องมีคนหนึ่งที่แบบคอยยอมกันและกัน แล้วเขาเป็นคนแบบไม่ได้ชอบเถียง หรือเวลาแบบมีมันแบบเริ่มจะทะเลาะแล้วก็เดินหนีแล้ว
อ่
อื
หรือสักพักหนึ่ง
า
ม
เราก็ลืมแล้ว เพราะเราเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วอะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีเรื่องแบบใหญ่
ทะเลาะกัน
ๆ ด้วยแหละ
อ่า
มีจุกจิก
อืม
ๆ เล็ก ๆ น้อย ๆ มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
กำลังจะถามพอดีว่าเรื่องไหนที่คิดว่าทะเลาะกันแล้วมันใหญ่ที่สุดในชีวิตรักไม่มีว่ะแกและถ้าถามเธอล่ะเต็มเลย
เขาไม่ค่อยมี ทุกอย่างคือเรื่องใหญ่หมด เรื่องเล็กฉันก็ทำให้ใหญ่ได้
ไม่ของแม่เรื่องเล็กนั่นแหละมันก็ใหญ่
<laughs> เรียกได้ว่าชีวิตของเนยเนี่ยเป็นชีวิตที่เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนอิจฉามากนะฮะ
น่าจะ
ก็ไม่ขนาดนั้น
คือน่าจะแบบ
จริง
เอาเป็นกะ อา ถ้าพิจารณาดูก็คือโตมาทำงานมีครอบครัวที่น่ารักก็เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างราบรื่นหรือเปล่า?
ใช่
กว่าที่เราจะแบบเป็นเราทุกวันเนี้ย บางคนอาจจะคิดว่าแบบโชคดี น่าอิจฉา แต่ว่าทุกอย่างมันถูกแบบว่า ถ้าสมมุติเราอยากจะเอาเรื่องมาทะเลาะกัน มันทะเลาะได้ทุกวันแหละ
อืม
อือๆๆ
ถูกไหมคะแต่ว่าเรา สอง คนน่ะเลือกที่จะเหมือนใช้ชีวิตให้แฮปปีอะ บางทีเราไปทำงานข้างนอกเราเหนื่อยมากเลย แต่เรารู้สึกว่ากลับบ้านปุ๊บอะ เราต้องเหมือนแบบชาร์จแบต
อ่า
อยู่กับลูกกับผัวก็ควรจะแบบสบายใจ
อืม
ไม่ต้องมาทะเลาะกันอีกอะ อยากให้บ้านมันเป็นอะไรที่แบบ
อืมๆ
เออ safe zone อยู่แล้วแบบสบายใจ
อืม
ก็เลยไม่ ไม่ ไม่จุกจิกค่ะ
นางดูเป็นคนคิดบวกเนาะนางดูใจเย็นน่ะมันมันตัดกับภาพที่
เมื่อก่อนเนยก็ใจร้อนพี่บอย
อ๋อเหรอ
จริงเหรอ
ก็ก็ใจร้อน
เออ
ก็เป็นคนแบบ ก็โกรธอะ แต่ว่าเขาไม่พร้อมด้วยไง เขาก็จะเงียบ ๆ ไป สักพักเราก็ลืม เพราะเราก็
เรื่องจบ
อ๋อ
จบ มันก็คือจบไปเรื่อยแต่ก็จะ บางทีก็จะมาคุยกัน จะไม่ปล่อยให้มันแบบค้างคืน
อืม ๆ
หรือเขาก็จะเป็นคนที่มีกฎ ก็คือเราไม่มีคำหยาบกันเลยเนาะ เราไม่เคยพูดคำหยาบใส่กัน
อือฮึ
อืม
แม้แต่คำเดียว มันก็เลยกลายเป็นเวลาคุยกันน่ะ มันก็ไม่เพิ่มความรุนแรงไง แต่ว่าเมื่อ
เออเข้าใจ
อือ ๆ ๆ
ไหร่ที่
เข้าใจ
การคุยกันแล้วมีคำหยาบเอย หรือเอา ต้องการเอาชนะอีกฝ่ายหนึ่งเอย มันก็จะรุนแรงมากขึ้น แต่อันเนี้ยเราไม่ได้อยากเอาชนะกัน เราต้องการเพื่อเวลามีปัญหากันเคลียร์นะ โอเคจบ เราไม่น่ารักตรงไหน
โอ้อืม
เออเราก็ขอโทษ ก็คือจบหรือเขารู้สึกว่า
อ่าฮะ
บางทีเขาอาจจะขอโทษมาก่อน แต่เขารู้สึกว่า เออ แต่หนูก็ทำไม่ถูกอยู่ดีนะ ก็ไม่น่ารักอยู่ดี เพราะฉะนั้นน่ะต้องขอโทษคืนด้วย
โอ
แค่เนี้ยก็ขอโทษกัน
อ๋อ
ก็
้เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะแล้วเวลาไปไหนเนี่ยใครถ่ายรูปให้อ่ะคือรูปสวยมากจริง
จะได้นอนหลับสบายใจ
นี่มีความสงสัยใช่ไหม?
โอ้อยากรู้อยากรู้แบบ
ถ่ายกันเอง
เหรอ
จริงเหรอ
พ่อถ่ายให้ใช่ไหม?
ถ่ายกันเองพ่อถ่ายให้
ผ่านแอปไหมผ่านแอปไหมใช้แอปอะไรอ่ะ
ผ่านทุกคน ฉันก็ผ่าน
ผ่านทุกคน ปรับสงปรับสี
ผ่านมากผ่านน้อยเนาะ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงเหรอ
เออ
อยู่ที่
ของ
แหม
ว่าผ่านมากผ่าน
พี่อะ
ถามตัวเองก่อนสิ
น้อย
พี่ไม่เลยถ่ายลงแบบนี่เ
ห้าแอป
สวยจริง
ลยใช่
<laughs>
<laughs> อืมอยากรู้ว่าแบบใครเป็นคนถ่ายให้แล้ววิธีการถ่ายนี่ถ่ายยังไงอันนี้คือผัวถ่าย
เขาถ่าย
ใจเย็นมาก
ให้เหรอ
ผัวถ่ายให้
นะ
อ๋อ
เออ พี่เวย์ก็คือกด หนึ่ง รูปจบเดินเลย
จริง
ไม่ แต่ว่าทุก ถ้ารูปไหนที่สวยมาก ๆ อะ แม่บ้าน
อ๋อเห
แต่ถ้า
อ๋อ
รอ
รูปที่ชุดว่าย น้ำอะ
ต้องสามี
สามีแต่ถ้าสวยมาก
ต้องสามีเท่านั้น
ๆ คือแม่บ้าน คือแม่บ้านจะไม่หือไม่อือ แต่สามีอะถ่าย สาม รูปแล้วเขาบอกว่าสวยแล้ว ซึ่งพอมาดู ไม่ได้
อืม
เออ
เออ อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาจะถ่าย
<laughs> แล้วแล้ววีนได้ไหมวีนได้ไหมแบบเธอทำไมเธอไม่รู้มุมกล้องฉันล่ะ
ได้เขาก็ถ่ายใหม่ให้
ได้
ออกถ่ายให้ใช่ไหม
เออ
ถ่ายใหม่ให้
ไม่เหวี่ยงคืนใช่ป่ะ
ไม่ ไม่ค่ะ เขารู้แล้วว่าเราต้อง
ไม่เหวี่ยงคืนด้วยนานา
ต้องมีรูปลงอะ
แล้วนางเป็นคนที่แบบโพสต์อะไรต่างๆมันดูมันดูดีมันดูแบบสวยหมดทุกมุมอะไรอย่างเงี้ยกูรู้สึกงั้นจริงๆมึง
จริงเหรอพี่บอยขนาดนั้นเลยเหรอจริงเหรอ มันอวยทำไมก่อนเนี่ย
กูไม่อยากจะแอ๊บเลยนะไม่อยากจะ
จริงๆ
ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นอะ
อวยคือชอบมากชอบมากจริง ๆ แล้วยิ่งยิ่งรู้แบบ เออ แบบเป็นคนใต้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบเออ
แต่ในมุมของพี่อนาพี่อนาชอบน้องเนยที่น้องเนยเป็นคนเอ่อหนึ่งนะเราก็เหมือนกับรู้สึกว่าเราจะ relate เนาะพี่บอยถ้าใครเป็นคนใต้ด้วยกันเราจะเข้าใจว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาพูดความคิดของเขาในตรงเนี้ยมันมาจากอะไรทำไมเวลาเขาอยู่กับแม่นี่คิดถึงแม่มาก
อืม อืม
บอกน้องเนยว่าพี่อะเคยดูคลิปน้องเนยอันหนึ่งอะแล้วพี่ร้องไห้ไปประมาณแบบสองชั่วโมงพี่คิดถึงแม่มาก
คลิปอะไรอะคลิปอะไรอะ
คลิปที่น้องเนยเอาเงินให้แม่
อ่า
คือวันที่แม่ยังอยู่อะไม่มีโอกาสได้ให้เงินเขาอะ
อืม
แล้วเนยเหมือนแบบเปิดกระเป๋าให้แม่แล้วเหมือนว่าแม่ไปเซอร์ไพรส์แล้วแม่เห็นเงินแล้วเงินเยอะๆอะ
แล้วแม่เขาดีใจมาก
แล้วแม่เขาดีใจมากนี่พูดจะร้องไห้แล้วแบบตายแล้วแล้วส่งให้เพื่อนที่แบบเหมือนเหมือนรู้จัก
อืม
มึงกูอยากทำภาพเนี้ยให้แม่นึกออกปะ
อื ม
แล้วแม่นางไม่ได้อยู่แล้วไ
ใ
อ
ง
ช่คือนางไปตอนที่เรายังแบบล้มลุก
ืม
ยัง
คลุกคลานอยู่เลยอะนึกออกป่ะเออพอมาถึงวันนั้นแบบแล้วแม่คือทรงแม่น้องเนยนึกแม่ฉันออก
อ่าเข้าใจเข้าใจ แล้วแม่คนใต้จะมาทรงนี้หมด
ทำกับข้าว้
ตรงนี
ทำอะไรก็คือก็คือเป็นทรงเดียวกันเลยทรงนี้พูดจาแบบนี้ลักษณะแบบนี้เก็บสวนแบบนี้แล้วนางก็มีความใฝ่ฝันอยากมีสวน
อืม
อ่า
เหมือนบ้านน้องเนยเนี่ยฉันทำสวนปันนีซึ่งเปิดร้านอาหารเนี่ยเอียดเล็กๆอันนี้ฉันนำพริกเลยคือเป็นแบบนี้สิ่งที่เขาถ่ายทอดอะมันเห็นถึงตัวตนเขาแล้วพี่เชื่อว่าไม่ใช่แค่พี่คนจะหลงรักน้องเนยในในความเป็นตัวตนตรงนั้นอะรู้สึกไหม
อืม
โอ้ยรักมาก ฉันชอบมาก เออรู้ตัวป่ะรู้ตัวป่ะ
เออรู้สึกไหมรู้ตัวไหม
เฮ้ย เรียกหนูมาอวยอะ เขินเว้ย
ไม่ <laughs> จริง
โอ้ย เดี๋ยวอวยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะด่าอีกนิดนึงอีก
อ้าวเหรอโอ
เออ
นิดนึงจะด่าแล้วนะฮะตอนนี้ตอนนี้ขออวยก่อนแป๊บหนึ่ง
เคๆ ตอนเด็ก
ผูกพันกับแม่ใช่ไหมติด
ๆเออผูกพันกับแม่ คือเราอยู่กับแม่มาตลอดค่ะ เราก็รู้สึกว่า ตอนเด็ก ๆ เราไม่ได้สบายไง พอเราสบายเราก็อยากให้เขาแบบสบาย
อืม
เพราะว่าช่วงหนึ่งอะเขาเพิ่งมาสบายตอนที่เรา
อืม เริ่มจะมีอะไรแล้ว
เขาเรียกว่า มีอะไรแล้ว ก็อยากให้เขาแบบ เออ เต็มที่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ลำบากมาเยอะ
อืม แบบบางทีแบบเราไม่ได้รู้จักเขาหรอกนะ แต่เราเรารู้แค่ว่าอ๋อเขาเป็นคนใต้เราสนิทกับเขาแล้วอะ
ใช่เออ
เออมีความรู้สึกงั้นเหมือนกัน
รู้สึกว่าเออ คนใต้มันจะมีฟีลแบบ เฮ้ย คนบ้านเดียวกัน
เออไม่รู้อะ
เออ ฟีลนั้นน่ะ
ไม่รู้ไม่รู้เป็นอะไรก็ถามถามคุณผู้ชมเหมือนกันว่าแบบเออเราก็รู้สึกว่าแบบเออคนนี้เขาไม่ได้รู้จักเราหรอกนะ
ภาคอื่นเป็นไหม
อะไรอย่างเงี้ยแต่
แต่ฉันดูซีน้องเนยแล้วอะ
แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ฉันเจอเขาอะฉันจะคุยกับเขารู้เรื่อง
เออ
ด้วยความแบบไม่รู้เหตุผลอะไรอะไรเงี้ยพี่อะอยากจะ
ใช่
ไม่
ให้เนยอะช่วยสอนพี่กินอาหารใต้นิดนึงเอ้ยตอนนี้ยังเปิดร้านอาหารอยู่ป่ะ
วาย
ไม่แม่เขาเปิดน้ำพริกใช่ไหม
อ๋อ
อา พริกแกงใต้
พริกแกงพริกแกงเออ
อ๋อโอเคโอเค มันมีสปาเกตตี้มีทบอลป่ะ
แต่เนยเป็นคนชอบทำอาหารใต้มากนะ
จริงเหรอ
ชอบมาก
เออ
ชอบทำอาหารทำเป็นทุกอย่างเลย
ทำเป็นไหมทำเป็นไหม แล้วทำหรอยไหม
แต่ว่าพริกแกงของแม่นะ ทำ
ต้องพริกแกง
อ่า
หรอยทำหรอย
แม่ต้องพริกแกงแม่เออวันหลังส่งมาให้แม่มั่งนะแม่อยากกิน
อุ๊ย
ส่งให้ อุ๊ย มี
มีเมล็ดมะคาเดเมียด้วยอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรนะเขียวๆเนี่ยเขาเรียกว่าเม็ดอะไรนะคุณคุณ
อุ๊ยสะตอกินไม่ได้ด้วย Macadamia
บรอกโคลี
เขียว
<laughs> อุ้ยใบเขียวๆนี่คือใบอะไรอะเนย
ใบเหลียงผัดไข่ค่ะ
ใบเหลียงผักไข่ชอบมาก
แล้วแล้วทำไมต้องมี garlic ด้วยออกกระเทียมเขาใส่เข้าไปมันได้ใช่ไหม
โอ๊ยเกลียดอะ พี่บอย
กูเกลียดมึงมากเลยบอยวันนี้กูมีความเกลียดมึงมากเป็นพิเศษชิมไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆนะ
มีข้าวไหมอะ
นี่
อ๋อ โอเค
อ๋อ
น้องเนยพันพือแล้วนี่เอาข้าวสีขาวมาหรือข้าวสีนี้
ข้าวซีเนีย แต่ข้าวสีขาวอร่อยวะ
เออ ข้าวสีขาวอย่างไรนี่เขาเรียกว่าแกงเหลืองอะไรปะเนียนะ แต่ว่าทีนี้แกงเรื่อง
อ่ะ
แกง แกงเรื่องของกรุงเทพอีแหละ
แกงจ้อม
อือแกงส้มอืม
เออบ้านเราเรียกว่าแกงส้มอุ้ยบ้านเราอ่ะแกเมนูไหนที่เนยคิดว่าทำถึงที่สุดทำอร่อยที่สุดสำหรับเมนูเมนูอาหารใต้
เนี่ยนั่งอยู่แล้วตักเยอะนะ <chuckles>
ไม่ถึงเหรอ?
นะฮะ
เอาเลย
คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้งก็คือเมนูนี้
ใช่ค่ะแต่ว่า
ทำไมถึงคิดว่าทำอร่อยที่สุด
เพราะว่าทุกคนกินแล้วบอกว่าอร่อย
อ่าสาสามีทำทำ
อืม ส่งมา เดี๋ยวฉันแชร์โลไปให้
แล้วก็ใส่สะตอด้วย
อ
อ๋อต้องโอื
ม
คั่วกลิ้งสูตรเนยคือต้องใส่สะตอด้วย
เค เคยทำให้ผัวกินไหมลูก
อืม
ผัวชอบ
อ
อ๋อผัวกินขอืงเผ็ดได้ใช่ไหม
ม
ผัวชอบกินของเผ็ด
จริงว่า
ของแซ่บ
ของใต้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ของใต้
อ
มันถึงใจ หืมายถึงว่าคั่วกลิ้ง
มอ๋อเหรอคะโอเคค่ะนะฮะ
อันนี้ค่ะใส่คั่วกลิ้งลงไป
โอเค
อืม
ต้องกินกับผักหนอกกัน
อืม เออคำว่าผักเหนาะเนี่ยมันมันแปลว่าอะไรฮะมันคือผักที่เป็นผักแกล้มใช่ไหม
เขาเรียกเครื่องเคียง
เอา
ผักแกล้ม
ใช่ไหม?
เครื่องเคียงโอเคถูกต้อง
อืม
มันต้องมีน้ำชุบด้วยถึงจะแบบเข้าเซตใช่ไหมฮะ
น้ำชุบ ชอบอะ
น้ำชุบว่ะ
ใช่
สิ่งนี้คือแกงไตปลาค่ะทุกคน
อ่า
อืม
แกงไตปลาคือเป็นแกงที่เขาบอกว่าเป็นอาหารยอดแย่นะครับ
อืม ฉันเข้าไปเซฟไตปลาสุดฤทธิ์
โกรธมาก
เออรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
ต้องแฮชแท็กเลยมันเป็น
ต้องแฮชแท็ก
มันเป็นอาหารบ้านเราอะ มันเป็นอาหารของชนชาติเราอะ
เออ
แล้วแบบ
ใช่
อ่า
อื้อฮือ
ไตปลาไม่ใช่สิ
ใช
อย่ามาบุลลีไตปลาฉัน
่
อืม
ใช่แล้ว แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันค่ะ
น้องเนยปกติคือทำอาหารทานเองอยู่ที่บ้าน บบ่อยไหม?
ทำ บ่อยค่ะ บ่อย ชอบค่ะ
อืม แล้วก็อามเขากินได้เหรอ ใต้ แต่เขาไม่ใช่คนใต้นี่ใช่ไหม?
ตอนตอน แม่เขาเป็นคนชุมพรนะ
อ๋อจริงเหรอฉันว่าแล้วเขาได้ความคมคมเข้มเข้มมาจากทิศทางใด
อ๋อ
ใช่แม่เขาเป็นคนชุมพรค่ะ
อ๋อมีความเป็นใต้นิด
แต่ว่าเขา
อืม
หน่อย
เหมือนไม่ได้โตที่นั่น หมายถึงว่าแม่มีเชื้อสาย
อ่า
แล้วแม่ก็กินอาหารใต้ แล้วเขากินมาตั้งแต่เด็ก แต่ตอนที่คบกันน่ะ โอ้โฮ สงสัยได้กินอาหารจีนแล้วว่ะ คิดในใจ <chuckles> น่าจะกินแกงใต้ แล้วเขากินได้หมดสะตงสะตอ แล้วแบบ เลิฟมาก
อืม
หมายรู้สึก
อืม ๆ
อืม
ว่าแบบอาหารการกินมันสำคัญมากนะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าผัวกินแต่
เข้ากันไม่ได้ สมมุติกินแต่สปาเกตตีอย่างงี้ทำไงอะ?
เออแล้วมันกินยากอะ มันต้องแยกกันน่ะ อันนี้คือเขากินอาหารทุกอย่างเหมือนเนยเลย
แล้วแม่มาอยู่กรุงเทพด้วยเปล่า?
ไม่มาพี่ ไม่ยอมด้วยนะ
เออทำไมแม่ไม่มา
คนบ้านเราทำไมเขาไม่ยอมมา
จริงอย่าว่าแต่แม่เธอเลยพ่อฉันเนี่ย
อืม
ไม่มา
แค่มาเยี่ยมบ้านฉันสักสัปดาห์หนึ่งอ่ะไม่ยอมมา
ทำไมอะ?
อืม แต่เนี่ยน่ะนางจะมาหาหลาน อย่างงี้นะ แต่ตอนหลานไม่อยู่อะ
อ่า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 
มาอยู่ไม่เกินสัก ห้า วันก็กลับ
อยู่ไม่ได้
แต่พอมีหลานน่ะ อะ อาทิตย์ สอง อาทิตย์อยู่ได้
เริ่มได้อะ
ได้ ๆ ถ้ามีหลานอยู่ได้ เพราะนางบอกว่า
อื
"เอาฉันมาอยู่ทำไม
ม
แล้วเธอก็ไปทำงาน
อืมๆพี่บอยจานมา
แล้วเธอก็ไม่อยู่บ้าน แล้วฉันก็อยู่กับใคร" แล้วชอบเดินไปเดินมาไม่มีอะไรทำ
แล้วนางทำอะไรอย่างที่บ้านอ่ะคือแบบดูสวนเก็บสวน
เก็บสวน
อาใช่อย่างงั้นค่ะเดิน
ปลูกผักโน่นนี่นั่นโน่นแล้วทำไมเป็นเหมือนกันทุกคนเลยอย่างพ่อ
ใช่
อืม
พี่อะก็เลี้ยงวัวชนเลี้ยงนกเขา
แล้วแม่เนี่ยเวลามาเราก็อยากพาแม่ไปกินข้าวร้านแบบ
กัน อืมๆ
ร้านดีๆใช่ไหมี
ดๆ ไม่ไป ฉันปรือก็ไม่ไป
ใส่อ่ะ เพราะอะไรอ่ะ
เออ อยากทำกินเองที่บ้าน
ใช่
อืม
แพง แล้วก็
อืม
นั่งรถไกล
อืม
อืม นั่งไม่ได้เลยรถไกล รถติด
อะฮะทำ
ก็เลยไม่
อ๋อ
กินเองที่บ้านดีกว่า
ได้ไปไหนเลย
แล้วมีโมเมนต์อย่างงี้ไหม
ใช่ค่ะ
สมมุติว่าไปกินนอกบ้าน อะ สมมุติเรากินแกงส้มเนี้ย นางก็จะวิจารณ์ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ เลย เครื่องแกงนะฉันตำกินร้อย
โอ
อา
วา
้ย
Number one
ทำบ่อย แม่น้องเนยนะว่า
แม่เนยคือ Number one
อืม
เอาจริงเหรอ?
แล้วไปข้างนอก
อันนี้อันนี้ไม่ร้อยนี่ติดหวาน
เออ เออ
อืม
อันนี้เครื่องแกงไม่ถึง
มันหวานแม่ว่าใส่น้ำตาลมากไม่ดี
อืมเออ
มัน มันเหลว ๆ อันนี้มันเหลว ๆ อะไร
เออ
เอ
เออ
อ เป็นทุกเรินเหมือนกัน
แล้วก็ถ้าเนยสั่งน้ำสมมุติสั่งน้ำมะพร้าว อย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อะฮะ
อุ๊ย ลูก ร้อยยี่สิบ ที่บ้านเรามีแต่ว่าเราไม่กิน
อืม
<laughs>
ไม่ให้สั่งเลย ถ้าเนยไปกับแม่เนยจะรู้ว่า ห้ามสั่งพวกน้ำปั่น น้ำอะไรที่แบบ
มันแพง
อา
คือมันแพง คือเขาจะไม่สั่งเลย
แล้วเวลาแบบว่าเช็กบิลมาเนี่ย
มันกินยากอะ
คือรีบแบบรีบจ่ายเงินก่อนเลย อย่าให้เห็น
ใช่
อย่าให้เห็นบิลเด็ดขาด
เนยจ่ายบิลก่อนเลย แล้วเวลาไปเที่ยวไหนค่ะ
ต้องไม่บอก
ไปพักโรงแรมแพง ๆ อะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
เขาให้ฟรีเขาให้ฟรี
เท่าไร ถามอยู่นั่นแหละ เออ ให้ฟรีหมดเลยทุกที่
<laughs> บางอันแล้ว
ถึงจ่ายก็ ถึงจ่ายก็เอาให้ฟรี
เขาให้ฟรีไหม
เขาให้มานอนฟรี ๆ เขาให้มารีวิว
เออ ใช่แล้วแม่บอกว่า "เห็น เห็นบิลเมื่อกี้อะ เห็นบิลนะ
<chuckles>
บิลค่าอาหาร" แต่เขาไม่ได้เห็นตัวเลขไงคะ
อ๋อ อา
เออ แต่เอาจริงๆนะคือผู้ใหญ่อะแล้วเขาคิดแล้วเขาเห็นเราอะเขาภูมิใจแหละไม่ใช่เขาไม่อยากจะมาอยู่กรุงเทพหรอกแต่ว่าคนที่เขาใช้แบบชีวิตแบบนั้นอยู่แล้วเขาอยู่ไม่เป็น
อืม
เข้าใจคำนี้ไหมแล้วฉันน่ะรู้จักอีกอย่างนึงมาใครแม่พี่เว
อะฮะ
เขาอยู่เหมือนกันมันคือเรื่องเดียวกันเขาอยู่อเมริกามาสี่สิบปี
อา
เขาอยากจะมา retire อยู่เมืองไทยเขาอยู่ได้สองอาทิตย์
อืม
แม่ว่าแม่ต้องกลับละเดี๋ยว snow มาใครจะขุด snow คือเขาเขาเขาห่วงอะไรของเขา
ใช่ เขาจะห่วงอะไรก็ได้ที่อยู่ที่บ้าน
เราจะมาถามน้องเนยเกี่ยวเรื่องของการละเล่นกันดีกว่าวันนี้ให้ใบ้คำเป็นภาษาใต้นี่แหละ
อืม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 
แล้วก็ให้น้องเนยตอบเป็นภาษา
อ๋อ
ภาษากลางอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ว่ารู้ว่าเนยจะรู้คำใต้นี้ไหมใช่เปล่า?
ใช่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
อืม ๆ
เอามา
มาฉันพูดภาษา
featuring กันเลย เริ่ม battle
ฉัน ฉันพูดภาษาใต้เนยแปลให้ถูกนะว่าคืออะไรซับรับ
หลอกแหลกอะ
ล็อกแหลกคืออะไรล็อกแหลก
หลอกแหลกคือสับปั๊บไง
ซับปั๊บพูด พูดจาแบบไง
สับปับอะ
เออ
เออ หรือมันภาษากลางแล้วเหรอวะ
ซับรับบอย
สับลับอะ
มันเออ มันก็เป็นภาษากลางแล้วนะ
เอาเหรอ
เออ
เออ
ขี้ฮอก
โกหก
หึงซา
อิจฉา
หลอดทีบ
จักรยาน
เหลวัน
ดู แหล่วันน่ะ
เอออะไรนะจะพูดต่อภาษาใต้นะ
เออ ดู ดูไอ้เนี่ย ดูฟ้าเออ
เออ แข่งควร
เออทำไมฉันตอบ แข่งควน
เออ แข่งควร แข่งควรนี้
แข่งควน คือ ควนนี่ วนรวน
เออเออเออ
เออ เออ ตอบเป็นภาษาใต้เฉยเลยว่ะ งง <laughs> น่า
เวทนา
น่าสงสาร
เวทนา
เออในโย
ปัจจุบันนี้ตอนนี้
อะ
โอ้เก่งว่ะ
พรือโช
สง ปือโจ้อะไอ้เหี้ย
แบบรู้สึกแปลกรู้สึกแปลกๆอย่างเงี้ยเนาะ
ฉันให้เธอตอบเป็นภาษากลางพรือโช
ปือโจ้ คือ เออ รู้สึกแปลก ๆ อะเออ
อาการที่มันอธิบายไม่ถูกเออ
ปือโชอะ
อ่าอ่า
เออ
เออ
อ่าอ่าอ่า
โม
ฮะ
โมนี
พวกเราพวกเรา
โบ โบนี
เออ เบลอ
พวกนี้
เออ
เบลอนี่
บ้าบอ
เออ ทำเท้า
เสือกเหรอ <chuckles> ไม่รู้
สาระแนอะไรอย่างเงี้ยเออสาระแนเรื่องของฉันอะไรอย่างเงี้ยอย่ามาทำท่าได้ไหมอะเธอเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเธอเข้าใจมาอย่ามาทำท่าก็เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่แบรนด์
เออสาระแน เอ อ ๆ ๆ อย่าทำเท่า เออ
cosmetic เกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามก็คนมัน
อืม
เออ มันสนุกนะวันเนี้ยนะ
สวยอะเนาะ
ไม่ได้แบบว่า
อืม ๆ ๆมาสนุก
คิดถึงการขายของเลย
ๆอุ๊ย เขามีมาเป็นกระเป๋า
อะแต่เอามาฝากพี่ๆ เอามาฝาก เอามาฝาก เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่ล่าสุดเพิ่งเปิดตัวไปได้สองวันจ้ะแม่ เป็นกันแดดออร์แกนิก
จริง
แล้วอันเนี้ยเป็นสกินแคร์ครั้งแรกที่ทำร่วมกับมีงานวิจัยรองรับ
อืม
แล้วก็ทำร่วมกับ
อือฮึ
อ่า ผู้เชี่ยวชาญด้านสกินแคร์โดยตรงค่ะ แล้วก็เป็นแบบ
อืม
คือนางจะเป็นอยู่ในแบบรู้เรื่องสาร การนำส่งสาร เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วจบด็อกเตอร์ อ่า ด็อก
อืม
อืม
เตอร์ดุกอันเนี้ยค่ะ เขามาทำสูตรให้เราทั้งหมดพี่นานา
อืม
แล้วโจทย์เราอ่ะคือเราทำเมคอัพอยู่แล้วใช่ปะ เราอยากได้กันแดดที่มันซึมง่ายกันแดดได้ดีจริง
อือๆ อือฮึ
ไม่ทิ้งคราบขาวบนหน้า และไม่ว่าสีผิวใดก็ใช้ได้
อ
คือืบางอันอ่ะกันแดดจะ
ม
ถ้ามันเป็นสีขาวปุ๊บอ่ะ ถ้าเราผิวสองสีหรือคล้ำเราจะใช้ไม่ได้แล้ว แ
เออ
อ่า
ต่กันแดดอันเนี้ยคือใช้ได้ทุกสีผิว
อืม
อืม
และเรามีงานวิจัยรองรับชัดเจนว่าแบบว่าคือสามารถใช้ได้เยอะได้เลยนะคะ แล้วก็มันซึมง่าย
เออๆ ๆ
คือกันแดดอ่ะมันต้องใช้ให้ถึงสองข้อนิ้วเขาบอกอ่ะ
กึก ๆ เออ
สองข้อนิ้วยาวแบบนี้เลยถ้าเมื่อไหร่ใช้กันแดดไม่ถึงเท่ากับไม่ทากันแดด
อ๋อ ก็แค่นั้น
คือ
ก็คือเท่านั้น
อ๋อ
เท่านั้น ต่อให้เราใช้ครีมแบบแพงแค่ไหน
อืม
แต่ถ้าเราไม่ทากันแดดคือจบ
อืม
แม่ อันนี้คือเอามาอยากให้ลองใช้จริงๆ
แม่เอาไปให้ลูกทาด้วยนะ
อันนี้สามขวบขึ้นไปใช้ได้
ได้เลย เพราะมันออร์แกนิก
อ๋อเด็กก็ใช้ได้เหมือนกันใช่ไหม
เพราะมันออร์แกนิกค่ะ เราไม่ใส่พวกแบบ อ่า พาราเบน แอลกอฮอล์น้ำหอม
ไม่มีสารเคมีแน่ ๆ เพราะออร์แกนิกนี่
ไม่มีเลย ไม่มีตัวนี้เลย แล้วก็สารกันเสียเรายังไม่ใช้เลย
อ
อ
เราใช้เป็นืตัว
ืม
ม
ที่ได้รางวัล Ecocert เป็นสารสกัด แบบ
เออ
ชื่อวิชาการมันจะเรียกแบบ
ซึมบอย น้องซึมแล้ว
เออ
ฮือ ฮือ
มันซึมแล้ว
อ้
ซึ่งอันเนี้ย
ซึมแล้ว
ยา
คืองานวิจัยชัดชัดเจนลืมเลย อันนี้อยากให้ลองใช้ค่ะ เป็นอันแรกที่เรารู้สึกว่าเราแบบภูมิใจนำเสนอแบบสุดๆ และเป็นสิ่งที่คนไทยจะต้องใช้
อื
เพราะว่ามันกันแดดเนาะ
ม
บ้านเราแดดมันแรงฝ้ากระจุดด่างดำ
อืม ๆ
แล้วก็ส่วนประกอบของเขาเนี่ย นอกจากกันแดดแล้วเนี่ย กันแสง ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็ Blue Light
คือแบบ นี้ก็ได้ด้วย
Blue Light ด้วยค่ะ ก็คือหน้าจอมือถือ
อืม
แสงไฟ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราใส่พวกแบบ
อือฮึ
Ectoin พวกเนี้ยก็คือ Ectoin สองเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
พวกเนี้ยก็จะแบบช่วยเรื่องลดการสร้างเม็ดสีเมลานิน
อืม
ทำให้เราแบบว่าหน้าไม่ดำไม่คล้ำ
เออ มันมีความเป็นเนื้อเซรั่ม
อ่า อ่าใช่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 
มันไม่รู้สึกถึงว่าแบบเป็นกันแดดที่ขาว ๆ ปื้น ๆนึกออกไหมแต่ว่านี่
ใช่ค่ะ แล้วก็มันไม่เหนียว
เอส พี เอฟ ห้าสิบ บอยเออ
ห้าสิบ
เออห้าสิบปกติแต่มันเนื้อขาวแล้ว
ห้าสิบ
ถ้า ห้าสิบ ก็คือขาวปื๊ดเลยถูกไหม
ใช
แต่นี่คือแค่
่
product ที่ต้องบอกเป็น product ล่าสุด
อ่าฮะ
ล่าสุดค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ เส้นทางการเดินทางของโชว์คอสเมติกเนี่ย
โอ้โห
มันยาวนานมาก คือนี่เขาทำจริงมาก ทำจนเป็น inspiration ให้กับหลาย ๆ คนที่อยากจะลุกขึ้นมาสร้าง product ดี ๆ ตอนนั้นน้องเนยเริ่มยังไงก่อนเลย เอาเป็นว่าเริ่มที่จะทำตัวโชว์ขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ถ้าเป็นโชว์ก็เริ่มจากแป้งค่ะ เรามีความรู้สึกว่าเรา
อือฮึ
อะไรที่เราใช้ทุกวัน หรือว่าอะไรที่เราถนัด เราจะทำมันได้ดี
อืม
แล้วเหมือนเราเป็นนักแสดง หรือดาราเนาะ เราก็แต่งหน้าทุกวัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอะไร
อะฮะ
อือ ๆ ๆ
ที่เราสามารถที่จะพรีเซนต์มันได้ แล้วเราถนัด แล้วเราชอบอะ
อืม
คิดว่าเราน่าจะทำออกมาได้ดี
กระแสตอบรับดีไหมตอนนั้นน่ะ?
ดีแบบดีมากค่ะ ดีแบบสุด
อืม อันนี้คือย้อนไปนานไหมเนย?
ประมาณกี่ปี?
ๆแปด ปี <chuckles>
โอ้แปด ปีแล้วนางก็อยู่ยาวมา
อืม
แปด ปีนางแบบโอ้โฮ
แปดปีค่ะก็มีปรับเปลี่ยนเพิ่มเติม พรอดักต์ อยู่ตลอดเวลา อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
อา
แต่ปีนั้นคือแบบว่า คือดีมาก แล้ว แล้วเหมือนตอนนั้นเราไม่ได้ใช้งบการตลาดเยอะนะคะก็มีคนแบบช่วยรีวิวใช้ดีบอกต่อ
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ย
การเดินทางของผู้หญิงคนหนึ่งนะ อา ถ้าพูดจริง ๆ แล้ว เดินมาจากต่างจังหวัดเหมือนกันเนาะพวกเราเนาะ แล้วเข้ามาสู่เมืองหลวง
อะฮะ
นี่พูดเหมือนโบราณมาก
มันใช่อย่างงั้นจริงแม่
มันคือภาพนั้น แล้วก็สุดท้ายแล้วถ้าเรามายืนด้วยลำแข้งเราเองได้
ใช่
พูดได้ว่าเรา self made เนี่ย ไม่ว่าวันนี้มันจะ ส ประสบความสำเร็จ ตัวเงินไม่ใช่นะ แต่ตัวที่เรายืนอยู่อะ
ใช
แล้วเรารู้สึกว่า
่
อืม มองไปข้างหลังเรามาไกลมากอืม
ณวันหนึ่งอะ เราไม่ได้นับเป็นตัว ตัวเงินหรืออะไรแม่
อืม
เรานับวันว่าเราเข้ามากรุงเทพเนี่ยด้วยกระเป๋า
ใช่
หนึ่ง ใบเนาะ เรารู้สึกว่าไกลมาก
อืม ไกลมากจริง
ไกล แล้วเรา เราควรจะแบบแฮปปีมากๆ
ๆกับโมเมนต์นี้
กับโมเมนต์ที่เราผ่านมาระหว่างทาง
อืม
อ๋อ แล้วก็ภูมิใจในตัวเองด้วย
อืม ใช
ใ
เ
่
ช่
พราะว่ามัน
เมื่อไหร่ที่เราท้อหรืออะไรนะ โอ้โฮ เรามาไกลแล้วว่ะ
เออมาไกล
จริง
<chuckles>
จริง
เหรอ?
สุดๆ แล้วอะ
นี่คิดเหมือนกันเป๊ะ
คิดเหมือนกัน คือแบบไม่
เออ
ไม่ใช่ทุกคนที่จะแบบเดินมาแล้วอยู่ตรงนี้ได้อาจจะแบบว่า
ใช่
ใช
แต่ละคนแบบอยู่ตรงนี้
่
ตรงนี้ ตรงนี้ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะแบบอยู่ใน level ต่าง
ใช่
ๆ ได้ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
บางคนอาจจะมองเราแบบโอเคแล้ว success แล้วครอบครัวดีอะไร ด แต่ทุกคนมันมีปัญหาหมดเลยค่ะ ระหว่างทางว่าจะเป็นเรื่องงาน
อืม
เรื่องนั้น ชีวิต อะไรอย่างเงี้ย แต่หันไปปุ๊บ โอ้โฮ ภูมิใจในสิ่งที่เราอยู่ตรงนี้เถอะ
อืม
มันแฮปปีแล้ว
อืม ๆ จริง
อืม
โอ
เป็นเหมือนกันก็เลยเข้าใจเข้าใจกันหมด
้ตาย น้ำตาจะร่วง
<chuckles> อยู่ ๆ เราก็ได้ซีน
<laughs> อยู่ดี ๆก็ได้ซีน drama เสียงั้น
ไม่แต่ว่า อาจริง ๆ วันนี้นะคะ
<chuckles>
ก็อยากจะบอกว่า
โอเคอามา
เออ
ภูมิใจมาก ๆ ที่น้องมีแบรนด์ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่มั่นคงมาก ๆ และพี่นามั่นใจว่าเห็นแววตาและความตั้งใจของน้องอะ โชว์ต้องไปไกลมาก ๆ แน่ ๆ นะคะ และวันนี้มารายการเรานะคะ น้องเนยมาเปิดตัวใหม่กันแดดที่น้องภาคภูมิใจมาก ๆ พร้อมโปรดี ๆ ด้วยวันนี้
ถ้าอยากได้นะคะ ถ้าอยากได้
ถ้าอยากได้นะคะ
เชื่ออย่างแรงเลยจัดว่าเชื่ออยากได้
ทุก
ถ้าอยากได้ไรพันเบื่อคะ
แม่โอ้ยแม่
เฮ้ยทุก
ทำทำมัน
เออ
คน
เบื่อ
อยากให้ลองใช้จริง ๆ นะคะจัดโปรให้เลยนะคะ
เออ
หนึ่ง กล่องเนี่ย หกร้อยเก้าสิบ บาท ถ้า สอง กล่องนะคะ เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีค่ะ โทรได้เลยตามตรงนี้นะคะ
อา
คอลเซ็นเตอร์นี้ได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ฟังในวันนี้นะคะ รู้สึกว่าวันนี้จะเริ่มทำธุรกิจอะไร หรือกำลังทำอยู่ หรือมีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ย มองเลยค่ะว่าสิ่งนี้มันไปได้ต่อ
อืม
แล้วถ้าไม่รู้จะหากำลังใจอะไรนะ เทคนิคนานา แล้วก็ตรงนี้ด้วยเนี่ย
อืม
หันไปมองวันแรกของเรา
ใช่ค่ะ
หันไปมองวันแรกของเรา แล้วมันจะมีกำลังใจขึ้นมาทันที
อืม
อืม
เราพักได้นะ แต่ว่าอย่าถอยค่ะ
อ
โอ๊
ื
ย ปิดได้สวยมากเลย
ม
ตบมือให้กับน้องเนย โชติกาค่ะ
โอ้
บ มาอีกนะ มาอีกนะ
มาหนุก มาหนุกๆนะ
ยินดีที่สุด
โอเค วันนี้นะคะ ต้องบอกว่าขอบคุณน้องเนยมากๆ แล้วเราต้องบอกว่าทั้งสนุก ได้ความรู้ ได้ข้อมูล และได้แรงบันดาลใจด้วย
ใช่ ถูกต้อง ฉันเนี่ยได้เต็ม ๆ เลย ฉันเหมือนแบบได้รับพลังงานด้านบวกจาก จากนางอะ
เรา relate ไงเออ
จริงรู้สึกแบบอินกับนาง อินกับไลฟ์สไตล์ของนาง
ใช่
อินกับ moment ทุก moment ของนาง อะไรก็ตามแต่ มันรู้สึกแบบ <tsk> มัน มัน มันได้จริง ๆ มันส่งงาน
อิ่ม
ส่งพลังงานด้านบวกจริง
โอ
ๆ โอ้
น้องบอย
อา ถือโอกาสนี้ปิด
โอ้โฮ
on air จ้า
เย้